สวัสดีจ้าแม่สินจ้าทักทายเช้าวันที่ 18 ตุลาคมนะคะ ทุกคนก็มาอัปเดตข้อมูลข่าวเกี่ยวกับทองคำสถานการณ์ราคาทองคำวิเคราะห์แนวโน้มราคาทองคำและรายงานราคาทองคำประจำวันนี้ ราคาทองคำระหว่างวันแกว่งตัวระหว่างบริเวณ 1,913 ดอลลาร์ถึง 1,927 ดอลลาร์ ดัชนีดอลลาร์เคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 105.977 ถึง 106.285 จุด ด้านเงินบาทเคลื่อนไหวระหว่างบริเวณ 36.240 ถึง 36.490 บาทต่อ 1 ดอลลาร์ ท่ามกลางการแข่งค่าของสกุลเงินดอลลาร์สหรัฐ และการปรับตัวขึ้นของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ และความหวังที่ว่าการเยือนอิสราเอลของประธานาธิบดีไบเดนผู้นำสหรัฐในวันนี้จะสามารถช่วยเจรจาให้การสู้รบระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสยุติหรือผ่อนคลายลงได้ แรงซื้อทองคำและพันธบัตรในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยจึงชะลอตัวลง รวมถึงเศรษฐกิจสหรัฐได้รับมุมมองเชิงบวกที่เพิ่มมากขึ้น จากตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐที่ออกมาดีกว่าคาดการณ์ซึ่งจะเป็นปัจจัยสนับสนุนต่อการดำเนินนโยบายการเงินที่เข้มงวดและยาวนานของธนาคารกลางสหรัฐเฟดขณะที่เจ้าหน้าที่เฟดหลายรายนะคะได้ส่งสัญญาณถึงความเป็นไปได้ที่ลดลง ต่อการขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งในปีนี้ ขณะที่นักลงทุนจับตาตัวเลขเศรษฐกิจของสหรัฐเพิ่มเติมเพื่อประเมินภาวะเศรษฐกิจและแนวโน้มการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในระยะถัดไป และยังคงแนะนำให้ติดตามสถานการณ์สงครามระหว่างอิสราเอลและกลุ่มฮามาสเนื่องจากตลาดทองคำยังมีความผันผวนจากภาวะสงคราม แนวโน้มราคาทองคำระยะสั้นมีแนวรับแรกอยู่ที่บริเวณ 1,900 ดอลลาร์และ 1,890 ดอลลาร์ หากหลุดแนวรับดังกล่าวจะมีแนวรับถัดไปที่บริเวณ 1,875 ดอลลาร์ ด้านแนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ 1,940 ดอลลาร์ หากผ่านขึ้นไปได้จะมีแนวต้านถัดไปที่บริเวณ 1,950 ดอลลาร์ และ 1,965 ดอลลาร์ ตามลำดับ การลงทุนมีความเสี่ยง ผู้ลงทุนควรศึกษาข้อมูลให้ดีก่อนการลงทุนสำหรับราคาทองก่อนเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะ เช้าวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2566 อ้างอิงราคาของวันที่ 17 นะคะ ซึ่งตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาออกมาจากสมาคมค้าทองคำทั้งหมด 3 ครั้งด้วยกันราคาครั้งที่ 3 เป็นราคาก่อนที่จะปิดตลาดในช่วงเย็น และเป็นราคาก่อนที่จะเปิดตลาดในช่วงเช้าของวันนี้ เช้าวันที่ 18 ตุลาคม ปี 2566 ทองคำแท่ง 96.5% รับซื้อ 32,950 บาท ขายออก 33,050 บาท ทองรูปพรรณ 96.5% รับซื้อ 32,351 บาท 44 สตางค์ ขายออก 33,550 บาท ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำสรุปรวมนะคะของวันที่ 17 นะคะ ราคาเป็นบวกไปที่ 200 บาท แม่สินก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำมาณที่นี้ด้วยนะคะ คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ ก็สามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้นะคะ และยังไงนะคะ ก็อย่าลืมเป็นกำลังใจในการทำคลิปของแม่สินด้วยนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมและพบกันคลิปถัดไปนะคะ ขอบคุณค่ะ